ลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอความสุขความสันตินะครับ จงประสบกับพี่น้องที่รับชมรายการสลามล้านนา ช่วงมองสังคมมุสลิมล้านนาครับผม ผมชุมพลศรีสมบัติครับดำเนินรายการนะครับ พี่น้องครับก็อย่างไรแล้ว ก็ฝากยาตีมทีวีนะครับไว้ในอ้อมใจของพี่น้องด้วยครับผม ครับพี่น้องครับวันนี้มี2เรื่องราวนะครับที่จะ มาเล่าสู่ให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันนะครับ เรื่องแรกก็เป็นเรื่องของทางสถาบันเรียนรู้อิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ร่วมกับโคแฟกนะครับ ก็จัดกิจกรรมโครงการอบรมนะครับ รู้เท่าทัน AI นะครับ เนื่องจากสื่อสารณปัจจุบันนะครับ มีเรื่องของ AI เข้าไปเกี่ยวข้องแต่เรื่องนึงครับก็จะพาพี่น้องนะครับ ไปเที่ยวชมนะครับ ดอยอ่างขางพร้อมเที่ยวงานมัสยิดนะครับพาไปดูวิถีบนดอยวิถีของพี่น้องมุสลิมชาวจีนนะครับ ในพื้นที่อำเภอฝางนะครับ บนดอยอ่างขางนะครับ ถือว่านะครับณปัจจุบันนะครับข่าวลวงข่าวหลอกข่าวเท็จนะครับ โดยเฉพาะข่าวที่มีการโจมตีเกี่ยวกับอิสลามนะครับ ค่อนข้างจะ มีเยอะนะครับ เราจะเริ่มจากข่าวนี้ก่อนครับ ในยุค AI ข่าวเท็จข่าววงในมีบทบาทสำคัญ การเผยแพร่ AI สามารถสร้างข่าวเท็จได้อย่างรวดเร็วและแยบยล ยากต่อการแยกแยะจากข่าวจริง การเข้าถึง AI ช่วยให้ข่าวเท็จและข่าววงในเข้าถึงผู้คนได้กว้างขึ้น ผ่านอัลกอริทึมและแนะนำเนื้อหา AI สามารถวิเคราะห์ข้อมูลและสร้างเนื้อหาที่ตรงกับความสนใจของผู้รับสร้างความน่าเชื่อถือและโน้มน้าวให้เชื่อ สถาบันเรียนรู้อิสลามร่วมกับเครือข่ายสื่อมุสลิมเชียงใหม่ ด้วยการสนับสนุนจากองค์กรโคแฟกจัดการสัมมนาเชิงปฏิบัติการรับมือการตรวจสอบข่าวในยุค AI
ในวันนี้เครือข่ายสื่อมุสลิมของจังหวัดเชียงใหม่เราก็มีความยินดีเป็นอย่างมากครับผมที่ได้โอกาสจากโคแฟกในการมาอบรมเยาวชนครับในการที่ทำให้ได้รู้ถึงเรื่องราวของข่าวหลอกข่าวลวง หรือการได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่มันมีประโยชน์ครับผมครับเขาก็ว่าสามารถจะหลีกเลี่ยงได้หรอกว่าสังคมปัจจุบันนั้นน่ะมันมีการสื่อสารทุกรูปแบบทุกกระบวนการเนาะ เพราะฉะนั้นกลุ่มต่างๆก็อยากจะสะท้อนสิ่งที่ตัวเก่าต้องการออกมาในสู่สังคมในกลุ่มต่างๆครับเรื่องการสื่อสารครับผลดีก็มีมากมายผลร้ายก็ตามมาอย่างมากมายเหมือนกันครับผมครับยุคนี้ข่าวลวงข่าวหลอกมันมีมากมายจึงต้องมีการอบรมเยาวชนเพิ่มขึ้นครับ
ข่าวสารต่างๆนะครับเนาะถ้าหากว่าเฮาบักคัดเฮาบักกองนะครับเนาะมันก็จะมีผลกระทบต่อเฮาบางทีเห็นข่าวแล้วก็แชร์โดยที่ เฮาบ่ได้มาคิดวิเคราะห์ว่าไอ้สิ่งเหล่านั้นเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงนะครับเฮาก็พยายามจะแชร์มันเมื่อมันถูกใจปุ๊บข้อความนั้นเฮาก็จะแชร์กันเข้าไปซึ่งในศาสนาเฮาสอนนะครับแม้กระทั่งหะดีษสักต้นเนี่ยนะครับมันก็ต้องมีสายรายงานว่าคนที่รายงานข่าวสารนั้น เป็นคนยังไงเป็นคนที่มีคุณธรรมก่อนที่จะรายงานข่าว ครับโดยวันนี้นะครับเรามีผู้เชี่ยวชาญด้านการตรวจสอบข้อมูล
ครับ
ภาคีของโคแฟกนะครับ
ครับ
คุณธนพลเรามานะชัยนะครับหรือจะเรียกว่าพี่ไม้นะก่อนที่จะไป
ครับ
พูดคุยกับวิทยากรหรือวิทยากรที่ให้ความรู้นะครับเอาไปฟังคุณสุพิญญาเพิ่นฝากคลิปมานะครับเนาะมาอู้เอ๋ยกับเขาอย่างไรนะครับเอาลองไปฟังดูครับผมนะเดินนะครับ
เรียนรู้ ครับ ครับ ครับผมครับ
ทีค่ะ COFACC ก็คือ ภาคีนะคะภาคพลเมืองเครือข่ายชุมชนในประเทศไทยที่รวมตัวกันเพื่อทำงานส่งเสริมนะคะความฉลาดในยุคดิจิทัลหรือความรู้เท่าทันในข้อมูลนั่นเอง โดยเราใช้หลัก 2-3 อย่างก็คือเราพัฒนานวัตกรรมหรือเทคโนโลยีง่ายๆเพื่อให้ ทุกคนสามารถส่งข้อมูลมาตรวจสอบหรือเข้ามาเช็คข้อมูลได้ผ่าน LINE Chatbot ของเรานะคะหรือเดี๋ยวนี้เราก็มีห้อง LINE Cofact เช็คข่าวแล้วก็ช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆรวมไปจนถึงเว็บไซต์ cofact.org นะคะและนอกจากนั้นเราก็มีการรณรงค์แคมเปญนะคะประเด็น เชิงนโยบายประเด็นเชิงการสร้างความตระหนักรู้ในสังคมในหลายๆเรื่องและปีนี้เรื่องที่เราให้ความสนใจก็คือ ผลกระทบหรือแนวโน้มของปัญญาประดิษฐ์หรือว่า generative AI ที่อาจจะมาส่งผลต่อการรับรู้ข้อมูลข่าวสาร ของคนไทยมากขึ้นว่าอะไรจริงหรือหลอกเนี่ยมันเริ่มจะแยกยากมากขึ้นนะคะเรากำลังเปลี่ยนผ่านจากยุค cheap fake ไปสู่ยุค deep fake นะคะแต่ไม่ได้หมายความว่า cheap fake หรือว่าข่าวลวงแบบว่า basic จะหายไปอาจจะยังมีแล้วก็วนซ้ำแต่ขณะเดียวกันเราก็เจอข้อท้าทายใหม่ๆที่เรียกว่า deep fake ที่มากับความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีแล้วก็มันไปเร็วเหมือนกับไฟไหม้ฟางแล้วก็ในสเกลที่ใหญ่มากเพราะฉะนั้นแม้ว่าหน่วยงานรัฐหรือภาคเอกชนอาจจะต้องมีหน้าที่ในการรับมือตรงนี้แต่อาจจะยังไม่ทันค่ะเราทุกคนต่างจะต้องมีวัคซีนในตัวแล้วก็เป็นผู้รับรู้ข้อมูลด้วยตัวเอง นอกจากวิธีคิด critical thinking แนวคิดอย่าเพิ่งเชื่อเอ๊ะไว้ก่อนแล้วนะคะ สิ่งที่เราจะต้องมีมากขึ้นก็คือเครื่องมือในการตรวจสอบค่ะแล้วก็หวังว่าหลังการอบรมนี้นะคะเราจะได้ fact checker นะคะที่มีทักษะเยอะขึ้นและเข้ามาช่วยเป็นภาคีกับ COFACC ในการตรวจสอบ ทั้ง cheap fake แล้วก็ deep fake ค่ะ
ในนามของ สถาบันเรียนรู้อิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับถือว่าพวกเราได้รับความรู้นะครับแล้วก็ได้รับบทเรียนใหม่ๆนะครับซึ่งจะได้นำบทเรียนต่างๆเหล่านี้นั้นนะครับนำไปสู่การนะครับตรวจสอบข่าวเท็จข่าวลวงนะครับแล้วก็ในเรื่องของการทำงานของพวกเราในอนาคตนะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับในเรื่องของการตรวจสอบข่าวเท็จข่าวลวงเนี่ยนะครับในคัมภีร์อัลกุรอานได้ บอกให้กับพวกเราตั้งแต่ 1,400 ปีที่ผ่านมาแล้วนะครับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้ทรงกล่าวไว้ในซูเราะห์อัลฮุจญุรอตนะครับอายะที่6นะครับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่ายาอัยยูฮัลลซีนาอามานูอินจาอะกุมฟาซิกุมบินะบะอินฟะตะบัยยะนูอันตุซีบูกอมันบิจฮาละตินฟะตุสบิฮูอะลามาฟะอัลตุมนาดิมีนนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกล่าวไว้ว่าโอ้ศรัทธาชนทั้งหลายหากคนชั่วนำข่าวใดๆมาแจ้งแก่พวกเจ้าพวกเจ้าจงสอบสวนให้แน่ชัดหาไม่แล้วพวกเจ้าก็จะก่อเคราะห์กรรมแก่พวกหนึ่งโดยที่ไม่รู้ตัวแล้วพวกเจ้าก็จะกลายเป็นผู้ที่เสียใจในสิ่งที่พวกเจ้านั้นได้กระทำไปนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับการเรียนรู้สิ่งเหล่านี้นั้นถือว่าเป็นการเรียนรู้ซึ่งตรงกับคำสั่งของผู้เป็นเจ้าที่ให้พวกเรานั้นได้ทำการตรวจสอบนะครับไม่ว่าจะเป็นข่าวสารใดๆก็ตามที่จะมาถึงเราเพื่อที่เรานั้นจะไม่ได้ไปทำร้ายตัวเองและไม่ได้ไปทำร้ายผู้อื่นเพื่อที่จะไม่ให้ตัวเรานั้นเสียใจและจะต้องทำให้ผู้อื่นนั้นเสียใจนะครับ
ครับแฮมอย่างหนึ่งนะครับที่เราควรจะระมัดระวังนะครับในยุคปัจจุบันนะครับในยุคปัจจุบันนะครับเราเสพ ในเรื่องของการสื่อสารเสพข่าวผ่านโทรศัพท์มือถือที่เราใช้อยู่ทุกวันนะครับข่าวจริงข่าวลวงข่าวเท็จนะครับมาอย่างมากมายนะครับก็อยากให้พี่น้องนะพิจารณานะครับข่าวสารบอกว่าเรื่องราวของศาสนาหรือเรื่องราวอื่นๆนะครับก่อนจะแชร์ก่อนจะเก็บไปอู้นะครับคือ ตรวจสอบดูก่อนนะครับผมครับแหมเรื่องนึงครับปาไปที่ดอยอ่างขางนะครับผมจะพาพี่น้องผ่านไปเส้นทางเชียงดาวนะครับขึ้นไปที่ดอยอ่างขางนะครับไปชมทิวทัศน์ไปชมที่พักนะครับแล้วก็เห็นหูเรื่องราวของพี่น้องใน ระหว่างทางนะครับเนาะก็อยากให้พี่น้องนะครับได้สัมผัสกับวิถีความต่างนะครับจากพี่น้องมาลายูมาสู่พี่น้องชาวจีนว่าเขามีวิถีชีวิตนะครับและมีการจัดงานมัสยิดอย่างไรนะครับอยากให้พี่น้องนะครับได้เห็นนะครับแล้วก็ นำไปคิดพิจารณานำไปเป็นเรื่องราวที่เล่าต่อกันไปนะครับว่า มุสลิมชาวจีนเขามีวิธีการอยู่ อย่างไรนะครับเนาะแล้วก็บนดอยอ่างขาง น่าแอ่วอย่างไรนะครับไปชมด้วยกันครับผม ครับสลามอะลัยกุมครับวันนี้พาไปกันไปแอวที่ดอยอ่างขางนะครับ ก็ไปชมธรรมชาตินะครับกับเส้นทางสายเมืองงายนะครับเนาะเมืองงายกับเมืองง่ายนะ ก็เรื่องราวเป็นอย่างไรก็ปากันไปแอวนะครับเนาะ ครับพี่น้องครับก็พอเราผ่านอำเภอเชียงดาวนะครับ เจอสามแยกไฟแดงนะครับ เมืองงายนะครับเลี้ยวซ้ายไปตามทางนะครับ ผ่านบ้านเมืองงายนะครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับเนาะเส้นทางนี้ค่อนข้างจะยาวนะครับ ก็ผ่านหมู่บ้านหลายหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านในพื้นที่ค่อนข้างจะ เจริญนะครับเนาะ ก็ดูตึกรามบ้านช่องค่อนข้างจะ มีเรียงรายติดกันเยอะนะครับเนาะ ก็ขับไปเรื่อยๆนะครับเนาะ ผ่านเส้นทางไปเรื่อยๆ จนถึงบ้านอารุโนไทยนะครับผม อันนี้เข้าสู่บ้านอารุโนไทยกันนะครับเนาะ ก็เป็นหมู่บ้านชาวจีนนะครับ ที่มาตั้งรกรากอยู่นี่ ค่อนข้างจะเป็นหมู่บ้านใหญ่นะครับผม ก็แวะซื้อของนิดหน่อยนะครับเนาะ แล้วก็ เราก็จะเดินทางต่อไปที่ ดอยอ่างขางนะครับ ก็ตรงไปนะครับ แล้วก็เลี้ยวขวานะครับ จะมีป้ายบอก ตลอดทางนะครับเนาะรับรองบ่หลงแน่นอนนะครับผม ครับก็เลี้ยวขวาเลยนะครับ เลี้ยวขวานะครับผมหมู่บ้านเพื่อนค่อนข้างจะ กว้างใหญ่ไพศาลนะครับเนาะเป็นชุมชน ชาวจีนนะครับ ซึ่งเป็น ชุมชนใหญ่ชุมชนหนึ่งนะครับผม ครับก็ผ่านหมู่บ้านนะครับ ก็ ไปเรื่อยๆนะครับเนาะเส้นทางก็ค่อนข้างจะ แคบหน่อยนะครับ แต่ก็ จุดพักรถนะครับผม ก็มีห้องน้ำนะครับ มี หลายๆสถานที่นะครับผม ชุมชนชาวจีนนะครับ ก็มีโรงเตี๊ยมถ้ำงอกนะครับเนาะ มวยมาแล้วครับ ก็พักรถสักพักนะครับก็ออกเดินทางต่อเลยนะครับ หลังจากเข้าห้องน้ำห้องท่านะครับ ขอเส้นทางก็เหมือนว่านะครับ ก็จะมี ทางลาดชันสูงเป็นบางส่วนนะครับ แต่ก็ถือว่า ขับง่ายอยู่เหมือนกันนะครับผม มีรถสวนกันนิดหน่อยนะครับโทษทีครับ ทางมัน ค่อนข้างจะแคบหน่อยนะครับ แต่ก็สบายนะครับครับตอนนี้มาถึงที่พักนะครับ ก็ชื่อ บ้านอาจารย์นะครับเนาะ บ้านอาจารย์อยู่บ้านนอแลนะครับ ครับที่พักก็ค่อนข้างจะเป็น ธรรมชาตินะครับ แบบพื้นๆแบบบนดอยทั่วไปนะครับเนาะ ก็วิวทิวทัศน์ก็ พอดูได้นะครับ ก็สวยงามนะครับ ตามประสาบ้านบนดอยนะครับบ่มีแสงสี บ่มีทีวีบ่มีน้ำประปานะครับ ก็เป็นแถมหนึ่งบรรยากาศนะครับที่น่าเข้ามาสัมผัสนะครับ บนบ้านนอแลนะครับชายแดนไทยพม่าครับวันนี้ลองเดินมาเล่นจาก ด้านล่างนะครับ ว่าเขาว่ามี ชายแดนใกล้ๆนะครับบ้านนอแล ไปดูชายแดนครับผม หมู่บ้านนอแลตั้งอยู่สุดทางของแหล่งท่องเที่ยวบนดอยอ่างขางนะครับ คือซึ่งเป็นที่ตั้งของหน่วยรักษาความสงบนะครับรู้สึกว่าจะเป็นทหารม้านะครับเนาะอยู่สุดเขตชายแดนไทยพม่านะครับ ตั้งอยู่ใกล้ๆกับสถานีเกษตรหลวงอ่างขางนะครับ เพียง 4.5 กิโลนะครับ ที่นี่ถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญเลยก็ว่าได้นะครับ ครับพี่น้องครับที่น่าสนใจนะครับ บนหมู่บ้านแห่งนี้นะครับ เป็น กลุ่มพี่น้องชนเผ่าดาราอังนะครับ หรือที่คนไทยใหญ่เรียกว่าปะล่องนะครับ เป็นชนเผ่าที่มีที่ตั้งถิ่นฐานอยู่บนดอยสูงนะครับ ก็กระจายบริเวณรัฐฉานรัฐคชินสหภาพพม่ามณฑลยูนานประเทศจีน แต่ด้วยกับภัยสงครามนะครับและการละเมิดสิทธิมนุษยชนในประเทศพม่านะครับ ช่วงปี 2511 ถึง 2527 นะครับ ชาวดาราอังจำนวนมากนะครับข้ามน้ำสารวินลัดเลาะนะครับจากเชียงตองเมืองปันในเขตเชียงตุงมายังประเทศไทยมาพึ่งพระบรมโพธิสัมภารนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงโปรดเกล้าให้อาศัยอยู่ บริเวณบ้านนอแลนะครับ ครับก็เข้าพื้นที่นะครับเขตของทหารนะครับ ซึ่งข้างบนนะครับก็จะมี ร้านขายสินค้าของฝากของที่ระลึกครับของพี่น้องชนเผ่าดาราอังนะครับ ก็จะเป็นพวกผ้าเย็บไม้เย็บมือนะครับเนาะเป็นผ้า ที่เป็นของฝากสำหรับพี่น้องนะครับ ครับชนเผ่าปะล่องหรือดารังนะครับ เอาบ่ค่อยได้เห็นในพื้นราบเท่าใดนะครับ สนใจแล้วบางคนก็ยังงงเนาะได้ยินชื่อคำว่าดาราอังนี่บอกว่าเป็นชาติพันธุ์ไหนนะครับ ก็เป็นปะล่องนั่นแหละครับที่ รู้จักกันในพื้นที่นะครับเนาะก็หลายชาติพันธุ์นะครับ ก็นิยมเพื่อเรียกชื่อของเขานะครับ ได้ถูกต้องนะครับ อย่าง ปากยอนะครับเนาะมงก็เป็น แมวสมัยก่อนนะเขาก็ฮ้องแมวนะครับ แต่เปิ้นก็บ่เปิงใจนะครับก็ว่าคือฮ้องมงนะครับถึงจะถูกครับผม ตรงนี้นะครับเป็น ฐานปฏิบัติการนะครับบ้านนอแลนะครับก็อยู่ชายแดนพม่านะครับเนาะถือว่าเป็นแฮม พื้นที่หนึ่งนะครับ ที่เพิ่งเคยมาเยือนนะครับ อยู่ในเมืองไทยเนาะก็เพิ่งได้มาเยือนครั้งนี้นะครับ ผมเป็นลานฮอนะครับเนาะ จอดฮอ นี่ฐาน ลบกระสุน รีบโดดลบกระสุนเหรอ โดดลบกระสุน ยิงปืน ทำจำแปลยิงปืน ครับพี่น้องครับหมู่บ้านนอแลนะครับ ก็เป็นหมู่บ้านของชาวเขาเผ่าปะลองนะครับ ซึ่งอพยพมาจากพม่านะครับ จากจุดนี้นะครับ ถ้ามองไปทางฝั่งพม่าก็จะเห็นฐานที่ตั้งของพม่าที่อยู่ห่าง ออกไปประมาณ 1 กิโลเมตรนะครับและอย่างชัดเจนนะครับ มีรั้วเท่านั้นนะครับที่กั้นไว้บริเวณภายในฐานปฏิบัติการนะครับ ก็ยังคงสิ่งก่อสร้างที่เกี่ยวข้องกับการรบเช่นหลุมหลบภัยนะครับ เพื่อเอาได้ศึกษาเรียนรู้เรื่องราวของที่นี่แห่งตัวนะครับ ถึงแม้หมู่บ้านนอแลนะครับ จะเป็นเพียงหมู่บ้านเล็กๆนะครับ แต่ก็แฝงไปด้วยกับความน่าฮัก กับบรรยากาศและวิถีชีวิต ของ กลิ่นไอนะครับของความเป็นชาวเผ่าได้อย่างดีนะครับ และมีจุดชมวิว สวยๆที่สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ อันงดงามนะครับ ของฝั่งพม่าได้อย่างสวยงามนะครับผม ครับตะวันตกแล้วครับถึงเวลานอนแล้วเนาะพี่น้องครับผม ครับวันนี้ก็ตีหลับที่นอนคืนนี้นะครับพี่น้องเข้าห้องนอนแล้วดื้อ ชมวิวกันนะครับเนาะวันนี้ตั้งใจว่านะครับจะไปแอวที่มัสยิดนะครับมัสยิดมีงานนะครับ อันนี้ก็เป็นห้องนอนที่เรานอนกันแต่คืนนะครับเนาะก็พอนอนได้นะครับเนาะก็ถือว่า บรรยากาศอย่างนี้ยากพ้องนะครับเนาะ อันนี้ก็ตอนช่วงตะวันขึ้นนะครับเนาะเรากำลังจะเดินทางต่อไปยังมัสยิดนะครับ เพื่อจะไปร่วมงานมัสยิดนะครับ ซึ่งปีนี้ทางมัสยิดอ่างขางนะครับ จัดงานหารายได้นะครับ เพื่อจะสมทบทุนนะครับ ก็สร้างอาคารบางส่วนนะครับที่ได้รับผลกระทบนะครับ จากแผ่นดินไหวนะครับ ก็ช่วยกันซ่อมกันแซมไปนะครับ งานมัสยิดใน พื้นที่ อำเภอฝางนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับก็จะเป็นการเลี้ยงอาหารนะครับเนาะอันนี้บรรยากาศในหมู่บ้านนะครับ ก็เหมือนกับเอาเมืองจีน ยกมาไว้ที่บนดอยอ่างขางนะครับเนาะก็เป็น ลักษณะที่ว่าถ้าใครไปเมืองจีนเนี่ยก็ต้องมาดอยอ่างขางนะครับผมครับนี่เรากำลังจะเดินไปที่มัสยิดนะครับ ก็ซอกกินข้าวก่อนเนาะ มามัสยิดนะครับก็ ครับบรรยากาศเช้าๆนะครับในชุมชนของชาวจีนนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่น่าอภิรมย์มากนะครับผมก็มัสยิดก็เตรียมโต๊ะเตรียมอาหารนะครับ ไว้ต้อนรับพี่น้องนะครับสำหรับอาหารเช้านะครับ งานมัสยิดใน พื้นที่นะครับอำเภอฝางนะครับ ก็จะมีอาหารเลี้ยง2มื้อนะครับ คือมื้อเช้ากับมื้อกลางวันนะครับ ผมเราจะไปกินอาหารเช้ากันก่อนนะครับ ผม ก็ถือว่าคึกคักนะครับ เพราะว่า มัสยิดดอยอ่างขางไม่ได้จัดงานมาเกือบ10 ปีนะครับนี่ท่านอิหม่ามนะครับธวัชชัยนะครับเนาะ มาที่โต๊ะอาหารกันเรื่อยมีอะไรอย่างกินพ้องนะครับผม อาหารเช้าก็มี ต้มข้าวแป้ง ต้มผักกาดใส่เผือก ข้าวแป้ง กินหนู ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ถึงเวลาอาหารเช้านะครับ หลายคนคงจะตกใจนะครับ ว่ามีมุสลิมหรือเปล่าเนี่ยมานั่งกินตะเกียบกินถ้วยจีนอย่างเงี้ยครับผมก็มันบ่แปลกครับวิธีของงานเลี้ยงในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมุสลิมชาว ชาวจีนนะครับหรือเรียกว่าหุยนะครับเนาะวัฒนธรรมการกินของเพื่อนนะครับก็เป็นลักษณะกินกับตะเกียบนะครับ
又是在这个马场上的乡亲们，既然来到了，我们都是一家人，不要为彼此。虽然宗教不一样，还是在一同走在正当的路上。希望大家呢，走在不走的乡亲们，不要忘记欲望，来到了没有吃饭呢，就进来吃饭。就算来了，我们大家都是来做善事，所有的给出来的穆斯林啊，来到呢，希望大家呢互相交流交流，我们既然有机会。
นั่งคุยกันอู้กันนะครับ ส่วนในมัสยิดนะครับก็มีบรรยายศาสนานะครับโดยท่านอิหม่ามมุสตาฟาฮัสซันนะครับก็มาเล่าเรื่องราวนะครับ อามานต่างๆนะครับที่พี่น้องมุสลิมควรจะประพฤติปฏิบัตินะครับ ตามแบบอย่างของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเราอย่างไรนะครับก็
ที่ถ่ายทอดใช่ครับนะแต่ที่เราได้ครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับ ที่มาร่วมงานวันนี้ครับ น่าจะหลายปี ผมจำไม่ได้แล้วอ่างขางที่ไม่ได้มาเนี่ย และที่จริงผมมานี่ผมมาช่วยงานตลอดนะ
ครับหลังละหมาดนะครับก็มีการเลี้ยงอาหารแห่งมื้อเนี่ยนะครับเป็นมื้อส่งแขกนะครับอาหารมื้อส่งแขกนี่ค่อนข้างจะจัดหนักจัดเต็มนะครับประกอบไปด้วยอาหารหลายอย่างนะครับวันนี้มีเป็ดปักกิ่งนะครับ แกงเนื้อวัวนะครับต้มพาฟูหรือต้มเครื่องในของแบบจีนยูนนาน ยำผักนะครับก็ถือว่าเป็นอาหารรสเลิศนะครับโต๊ะจีนชุดใหญ่เลยพี่น้องดูเอาเถอะครับเนาะ โอ้อร่อยนะครับเนาะเห็นแล้วก็บ่อยากเชื่อเลยว่า พี่น้องบ่ น้ำลายไหลนะครับเนาะอันนี้คนจีนนะครับกินตะเกียบเหมือนกันนะครับแต่งกายแบบอาหรับนะครับดูเท่นะครับวันนี้ก็ต้องขออำลาพี่น้องนะครับด้วย บรรยากาศสวยๆจากดอยอ่างขางนะครับเนาะ งามนะครับมีโอกาสก็แวะมาเยี่ยมพี่น้องมุสลิมบนดอยอ่างขางกันครับนี่ก็ขอให้พี่น้องได้มีความสุขทุกท่านนะครับชุมพลศรีสมบัติรายงาน แน่นอนครับทุกเรื่องราวนะครับทุกการเดินทางครับเราย่อมได้สัมผัสกับสิ่งใหม่ๆนะครับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ส่งเสริมนะครับเมื่อเราไปเดินบนหน้าแผ่นดินนะครับเพื่อจะไปดูความยิ่งใหญ่ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับไปดูได้เห็นนะครับสิ่งที่เราไม่เคยได้เห็นนะครับแล้วก็นำไปคิดนะครับนำไปพิจารณานะครับถึงความยิ่งใหญ่ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่สร้างผู้คนมาหลากหลายเผ่าพันธุ์นะครับแล้วก็ได้ทำความรู้จักกันนะครับเป็นพี่น้องกันนะครับในสายทานของอันอิสลามนะครับแท้จริงแล้วมุสลิมเราเป็นเรือนร่างเดียวกันนะครับซึ่งส่วนหนึ่งส่วนใดเจ็บส่วนอื่นก็พลอยเป็นไข้ไม่สบายไปตัวอันนี้คือ ปรัชญาที่ยิ่งใหญ่ของอิสลามนะครับคือทุกคนนะครับเป็นพี่น้องกันนะครับพี่น้องครับวันนี้ก็ถึงเวลาพอสมควรแล้วนะครับก็คงจะต้องอำลาพี่น้องด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเพื่อพี่น้องมีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับเนาะเป็นอามานการงานทุกอย่างนะครับอยู่ในความพอใจของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับวันนี้คงอำลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
يا الله يا رحمن يا رحيم.